กลายเป็นภาพที่สะเทือนใจสุดๆ หลังคุณยายอุ้มหลานชายที่มีเลือดเต็มตัวส่งโรงพยาบาล เนื่องจากโดนลูกหลงทหารกัมพูชายิงจรวดใส่ชุมชนอ.กาบเชิงจ.สุรินทร์ทำให้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ล่าสุดผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ไบร์ท พิชญทัฬห์ จันทร์พุทธ ได้ออกมาโพสต์ภาพดังกล่าวลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมทั้งขอประณามกัมพูชาอย่างแรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยระบุข้อความว่า ภาพนี้สะเทือนใจที่สุด ขอประณามอย่างรุนแรงต่อการโจมตีโรงพยาบาล และชุมชนชาวบ้านการมุ่งเป้ามาที่ประชาชนผู้บริสุทธิ์เป็นเรื่องที่ไม่อาจยอมรับได้ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม ขอส่งกำลังใจเต็มที่ให้เจ้าหน้าที่ทหารทุกนาย และคนไทยตามแนวชายแดนทุกครอบครัวนะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกัมพูชายิงก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ท่ามกลางหลายคนแห่เข้ามากดไลค์และร่วมแสดงความอาลัยต่อการจากไปของน้องน้ำโขงเป็นจำนวนมาก